สวัสดีครับเช้าวันนี้มาอยู่ที่โคกหนองนาบ้านริมห้วยนี่คือ บรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับในฤดูฝนนะครับนี่คือต้นยางนา ยางนาที่ปลูกไว้ นะครับก็ค่อนข้างจะสูงนะครับนี่ต้นไม้เหล่านี้นะครับ ปลูกในช่วง โควิด สิบเก้า นะครับโควิดระบาดที่ประเทศไทยนะครับณ ณ ขณะนั้นก็ ไปทำงานที่จังหวัดระยองนะครับผมก็ เพาะกล้าไม้ช่วงนั้นโควิดก็ไม่ไม่มีอะไรทำเนาะ ก็ตะเวนหากล้าไม้มาเพาะนะครับ เพาะกล้าไม้เสร็จก็ขนใส่รถ นะครับมาปลูกที่ศรีสะเกษนี่คือผลผลิต ต้นไม้ในยุคโควิดนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมก็ปลูกประมาณปี หกสาม หกสี่ หกสาม หกสี่ หกห้า หก หกเจ็ด ประมาณสี่ปีนะฮะนี่คือต้นไม้ อายุอานามประมาณสี่ปีนะครับ ด้านหน้านี่เป็นต้นแดงนะครับนี่ฮะก็ปลูกแบบนี้เลยนะครับ ปลูกต้นแดงกับต้นยางนาค่อนข้างชิดกันเลยนะครับ ในคันนาทองคำนะครับ ก็เป็นวิธีการปลูกอีกแบบหนึ่ง ส่วนต้นแดงนะครับเราก็ นี่นะฮะมันก็ยังมีต้นอื่นซ่อนอยู่อีกนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ ต้นแดงเราก็พยายามให้มีพี่เลี้ยง นี่คือ นี่คือผักหวานป่าเนี่ยนะครับเห็นไหมครับใบผักหวานป่าผักหวานป่าก็จะซ่อนอยู่ในต้นแดง เพราะว่าผักหวานป่าเป็นเป็นพืชที่ต้องการพี่เลี้ยงนะครับ เขาไม่สามารถ หาอาหารกินเองได้อย่างสะดวกสบายเราจำเป็นต้อง ให้ผักหวานป่าแฝงอยู่ในต้นแดงนี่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 นะฮะก็ค่อนข้างน่าพอใจนะครับสำหรับต้นนี้ ก็มีหลายๆ หลายๆต้นนะครับที่ เอาผักหวานป่าไปแซมไว้ไปแฝงไว้ กับรากไม้เราก็ปลูกทุกปีทุกปีแต่ว่า ไม่ค่อยได้ผลนะครับไม่ค่อยได้ผลก็ตายไปบ้างอะไรบ้าง นี่ให้ให้ดูอีกต้นหนึ่งเป็นผักหวานป่า ที่เราแฝงไว้ในต้นแดงนี่ครับ เนี่ยฮะผักหวานป่านี่ครับ ก็ให้แฝงอยู่แบบนี้นี่นะฮะอยู่ในพงหญ้าแบบนี้ นะครับก็คงจะ มีโอกาสนะฮะก็รอลุ้นนะครับว่า ผักหวานป่าที่ เราปลูกแซมไว้กับต้นแดง เมื่อสามปีที่แล้วจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะก็ ถือว่าต้นไม้เราปลูกสามปีก็สูงประมาณสองเมตร สูงสองเมตรเลยนะครับเนี่ยนะครับก็ ถือว่าโตเร็วนะฮะค่อนข้างจะโตเร็ว ต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดก็คือ ต้นไม้ที่ลงดินเร็วที่สุดอันนี้ก็มีคนพูดอย่างนั้นก็เหมือนเหมือนเหมือนจะจริงนะฮะถ้าจะจริง นี่นะครับ ก็ ยิ่งปลูกก็ยิ่ง มีความอุดมสมบูรณ์ นะครับไส้เดือน ก็จุลินทรีย์ต่างๆก็มาทำหน้าที่ ก็มีทั้งพื้นที่ที่ว่างเปล่านี่นะนี่นะครับ ก็บางพื้นที่ก็ไม่มีต้นไม้เลยเราก็ปลูกแซม ปีที่แล้วเนี่ยนะครับนี่นะครับตรงนี้ก็ ปลูกต้น ยางนาเล็กๆที่เล็กเพราะอะไรครับเพราะว่า ปีที่แล้วมันตายหมดนะครับ นี่ฮะต้นแดงก็สวยดี นี่นะครับสำหรับต้นที่ปลูกใหม่นี่นะครับ ตรงไหนที่ไม่มี กล้าไม้หรือว่า ไม้ตายนะครับเราก็ใช้วิธีการปลูกเสริมเป็นประจำทุกปีทุกปี นี่ฮะ ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับยามเช้าๆก็ มาเดินเล่นบริเวณโคกหนองนา ก็เป็นความสุขของคนชอบปลูกต้นไม้ ส่วนฝั่งนี้ไม่ค่อยมีต้นไม้แสดงว่า แสดงว่าตายนะครับก็ปลูกแซมเป็นต้นสัก ต้นสักกับต้น ยางนา นี่นะฮะบรรยากาศโดยทั่วไปก็เป็นประมาณนี้ครับ บางต้นก็โตไวสูงชะลูดต้นแดงต้นนี้ ก็ปลูกรุ่นราวๆคราวเดียวกันแต่ว่าก็สามารถที่จะ ยืดลำต้นขึ้นไปได้นะครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศอุโมงค์ต้นไม้ที่ เราคิดว่าเราจะสร้าง สิ่งแวดล้อมที่ดีให้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อสิ่งแวดล้อมดีอากาศดี อารมณ์ดีสุขภาพก็คงดีตามไปด้วยเราเชื่อมั่นอย่างนั้น นี่อีกหนึ่งต้นผักหวานป่าที่มียางนาเป็นพี่เลี้ยง นะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าก็ปล่อยเขาทำหน้าที่ไปนะครับ รอดไม่รอดก็รอรุ้นนะครับรอลุ้นกัน เนี่ยนะฮะส่วนฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ผมก็ปล่อยเลยนะครับนี่ครับ ต้นกระถิน ปล่อยให้โต ทำไมถึงปล่อยเพราะว่า ผมเคยปล่อยไปแล้วนะฮะต้นกระถินหลายๆต้นก็ สามารถให้แกนได้อันนี้จริงๆไม่ได้ปลูกแต่ว่า เรา กวาดใบไม้มากวาดใบไม้ มาเป็นปุ๋ย ให้กับต้นยางนาที่เราปลูกไว้ปรากฏว่า เมล็ดกระถินก็ตามมาด้วยก็เลยได้ต้นกระถินแซมแซมมาด้วยนะครับ ก็มีทั้งยางนามีทั้งกระถินมีมันเบอรี่ นี่นะฮะนี่ครับ ยางนารุ่นนี้ก็จะโตประมาณนี้ นี่นะฮะบรรยากาศโดยทั่วไปโดยรวมๆส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับด้านตรงกันข้ามนี่ไม่มี ไม่มีไม่ค่อยมีต้นไม้นะครับก็ ค่อยๆปลูกเสริมกันไป ค่อยๆปลูกปลูกเสริมในส่วนขาดนี่นะครับ ในส่วนที่ขาดผมก็ นำมาปลูกเพิ่มเติมนะครับก็ให้แฝงอยู่ในพงหญ้า ส่วนนี้กระบากนะครับนี่ต้นกระบาก กระบากก็เป็นพืชวงยางทราบว่า กระบากเนี่ย จะเป็นต้นไม้ที่ให้ เห็ดระโงกดีไม่แพ้กับต้นยางนาเลยทีเดียว นะครับ นี่ครับ เดินมานาก็เป็นอย่างนี้ครับ มี มีร่มไม้ชายคาให้พักพิงนะครับ นี่ฮะกระบากอีกต้นหนึ่ง นี่ฮะกระบากก็ สูงชะลูดนะครับ ตั้งลำตรงนะครับ นี่ ส่วนนี้ครับมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีก็ค่อนข้างโตไวเหมือนกันนะฮะ มะฮอกกานีฟังแต่ชื่อก็คงเป็นไม้จากต่างถิ่น ปลูกไว้ สี่ห้า ต้นนะครับ เพื่อ ดูเปรียบเทียบ ความเปลี่ยนแปลงส่วนนี้นะครับ ก็เป็นแดงนะครับ ต้นแดง พื้นที่ตรงนี้เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างแข็งนะครับ แข็ง ปลูกอะไรก็ปลูกยาก นะครับ แต่เราก็ใช้กุศโลบายนะครับ ใช้วิธีการปลูก ตามยุทธศาสตร์กล้วยสร้างชาติก็คือ ปลูกต้นไม้ ใกล้ๆกับต้นกล้วยเลย ให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยง เพราะว่ากล้วยเนี่ยมี ความชื้นนะครับ สามารถดูดซับความชื้นมาได้เห็นไหมครับ ต้นกันเกราก็แผ่สวยนะครับ เพราะว่าใช้กลยุทธ์กล้วยสร้างชาติ อันนี้กันเกราอีกต้นหนึ่งก็น่าจะรอดนะฮะ สูง สองเมตร ก็ใช้กลยุทธ์เดียวกันก็คือกล้วยสร้างชาติ นะครับสำหรับท่านที่ เอ่อ มีดินแข็งนะครับ มีดินแข็ง แล้วปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ กลยุทธ์กล้วยสร้างชาติ ยุทธศาสตร์กล้วยสร้างชาติก็คือ ปลูกกล้วยลงไปลำดับแรก ปลูกกล้วยลงไปก่อน หลังจากนั้นเอากล้าไม้ไปชิดกับต้นกล้วยเลยนะครับ กล้าไม้ไปชิดกับต้นกล้วยเลย อันนี้เรียกว่า กลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์กล้วยสร้างชาตินี่ครับ ต้นยางนาที่เป็น แถวเป็นแนว นี่ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นยางนาที่เกิดขึ้นภายใต้ กลยุทธ์กล้วยสร้างชาติ ก็คือเอากล้วยนำนะครับ นี่นะฮะส่วนฝั่งนี้ไม่ค่อยมีต้นไม้นะครับเพิ่งปลูกเสริม เพิ่งปลูกเสริมไปเมื่อเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้ว นะครับ ก็ เลือกปลูกยางนาเพราะว่า ตรงนี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ เวลาน้ำมาก็จะท่วม นี่นะฮะ แต่ตรงนี้เสียดายมากนะครับ เพราะว่า เป็นพื้นที่น้ำท่วม ผมไม่แน่ใจว่า บริเวณนี้จะสามารถเกิดเห็ดระโงกได้หรือไม่ นะครับ ก็รอชื่อรอชมรอชมรอดูครับว่า เห็ดระโงกจะมาหรือไม่ นะครับ จะมาตามนัดหรือไม่ นี่นะฮะก็ เป็นพื้นที่ เป็นพื้นที่แห่ง ความร่มรื่นร่มรื่นนะไม่ร่มรื่น อีกฟากหนึ่งเราก็ยังคำนึงถึง ของอยู่ของกินนะครับเราก็พยายามเอาต้นมะม่วงมาเนี่ยนะครับ ต้นมะม่วงมีอยู่ สองสาม ต้นเนี่ยฝั่งนี้ นะครับมีทั้งผสมผสานนะครับตะไคร้ก็มี ตะไคร้ด้านล่างนะครับก็เสียบไว้ นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ให้ชมอุโมงค์ต้นไม้ ให้ชมคันนาทองคำ ให้ชมความร่มรื่นของธรรมชาติของป่า นะครับเอาละครับคลิปนี้ก็คงเจอกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ